ค่ะอาจารย์คำถามต่อไปค่ะนั่งทำงานที่บ้านนานมีท่าบริหารแก้ปวดหลังไหมค่ะ เอ๊ะอย่างนี้มันจะเหมือนกับท่าโยคะที่ยืดทั่วๆไปไหมคะหรือว่ามีท่า ช่วยได้ไหมคะ
เออโยคะเนี่ยจริงๆแล้ว
อาจารย์
มีหลายท่ามากซึ่ง
ค่ะ
ท่าที่เป็นเน้นการเหยียดยืดเนี่ยช่วยได้แต่ว่าโยคะบางท่า ที่มันเหมือนกับว่าไปเน้นว่าเราต้องเกร็ง ต้องเกร็งกล้ามเนื้อนานๆพวกนั้นอาจจะทำให้ยิ่งแย่นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกท่า
อืม เลือกท่า
ถ้าแนะนำ
ค่ะ
ผมโปรโมทเพจตัวเองได้ไหมเนี่ย
ได้เลยค่ะอาจารย์
โอเค แต่เพจผมไม่มีสปอนเซอร์นะครับไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
ก็ทำทำเพจให้ ให้ความรู้เรื่องพวกนี้ครับนะครับก็ถ้า
อ๋อ
ถ้าเอา แบบง่ายๆนะครับผมผมลงไว้นะครับเป็นเพจเพจชื่อหมอหมีรักษาหลัง
ค่ะ หมอหมีรักษาหลานนะคะคุณผู้ชมสามารถ
นะครับเป็นตัวแอดนะครับ M O R E M E T X
M O R E เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะเพื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ลงไปติดตามแล้วอ่านเกี่ยวกับ
ครับ
เนื้อหาในเพจของอาจารย์
ก็จะมี คือแต่ละแต่ละ อี พี ก็จะมีรูปภาพอธิบายเรื่องโรคเรื่องอะไรที่ต่างกันนะครับส่วนของท่าบริหารเนี่ยผมลงไว้สองอันก็คือ
อืมค่ะ
อี พี สี่ จะเป็นท่า บริหารท่าลดเพื่อลดอาการปวด เอวและสะโพก นะครับ
อืม
ส่วนท่า บริหารลดอาการปวดคอจะเป็น อี พี เจ็ด
อีพีเจ็ด
นะครับ
นะคะ
ก็จะเป็นท่าสามท่าครับสามท่าง่ายๆก็คือ ให้ผมอยากให้เป็นท่าง่ายๆที่ ที่เรานั่งอยู่กับโต๊ะที่ทำงานอะ แล้วเราก็ทำได้คือเราไม่ต้อง ไม่ต้องเอ่อ
ปูเสื่อ
หาที่ที่แบบมากมายคือเนี่ยนั่งอยู่กับโต๊ะที่ทำงานก็ทำได้เพราะว่าหลักการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยจริงๆแล้วคือต้องยืดบ่อยๆหมายถึงว่าถ้าเราคิดว่าทั้งวันเราทำงานเต็มที่แล้วเราไปยืดก่อนนอนมันก็ดีกว่าไม่ยืดแต่ถ้า
อะไรอะไรใช่ไหมคะ ค่ะ
เรามีท่าที่เราทำได้ง่ายๆแล้วเรายืดบ่อยๆชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ยืดแล้วก็ยืด
อืม
จริงๆจะได้ผลดีกว่า
อ๋อได้ผลดีกว่า
เพราะฉะนั้นผมก็เลยลงพวกท่าที่เนี่ยเรานั่งเก้าอี้ที่ทำงานเราก็ยืดได้เรามีเวลาห้านาที เรายืดข้างละสามทีเงี้ยผมว่ามันก็ดีขึ้นนะหลักการมันคือประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ
อ๋อค่ะรบกวนขอชื่อเพจของ
เห็นไหม
อาจารย์อีกทีหนึ่งค่ะเดี๋ยวจะได้
เพจหมอหมีรักษาหลังครับ
หมอหมีรักษาหลังแต่สะกดด้วยภาษาอังกฤษตรงหมอ
คือภาษาไทยบางที search แล้วไม่เจอครับก็
อ๋อเลยแนะนำว่าพิมพ์ M
ก็เลย พิมพ์เป็นตัว at นะครับตัว at
เอาเป็น at นะคะ
ก็ M O R E
M O R E นะ คะ
M E T X
M E T
X ครับ
X
ครับ
X ตัว X นะคะโอเค
ครับลองดูได้ครับผมว่าการการยืดกล้ามเนื้อบ่อยๆมันเป็นพื้นฐานของ ของการรักษาพวกกล้ามเนื้อตึงอยู่แล้วก็คือยืดบ่อยๆร่วมกับอย่าอยู่ในท่าเดิมนานเกินไปนะครับนั่งอย่าเกินชั่วโมงลุกบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ
อืม จะช่วย อ๋อขอบคุณมากค่ะอาจารย์ ขอบคุณมากเลยค่ะอาจารย์วันนี้นะคะเราก็ได้รับสาระความรู้แล้วก็ น่าสนใจความรู้มากมายจากอาจารย์เลยนะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าหากท่านผู้ชมนะคะ อยากจะ มาทำนัดกับอาจารย์นะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่โรงพยาบาลสุขุมวิทเลยค่ะ ค่ะ อย่าลืมพบกับสาระความรู้ดีๆจากสุขุมวิทเฮลท์ทอล์กได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ